สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูวิธีการชำกิ่งพันไม้กันนะคะ ซึ่งวิธีการแบบนี้เขาเรียกว่าวิธีการอบเร่งรากนะคะ คิดว่าทุกคนคงสงสัยว่าเอาน้องใส่แบบนี้ น้องไม่ตายหรอ มันไม่ตายนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีทางธรรมชาติ เป็นวิธีแกล้งต้นไม้นะคะ เพื่อให้เขาได้ดิ้นรนเอาตัวรอด โดยการพยายามดิ้นรนงอกรากออกมาเร็วๆนะคะ ต้นนี้เป็นต้นมณีรุ่งเรืองนะคะชำไว้ประมาณ1อาทิตย์ค่ะ นี่สภาพของต้นไม้1อาทิตย์ที่ชำไว้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นบิโกเนียลายจุดค่ะ บิโกเนียลายจุดนี่เกือบเดือนแล้วนะคะ ตัวนี้มียอดโผล่มาแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะลงกระถางใหม่ได้แล้วค่ะ ยอดโผล่มาแล้ว ส่วนกระถางนี้จะเป็นแสงเงินแสงทองนะคะ แสงเงินแสงทองลงไว้ประมาณไม่เกิน2อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูหลังจากที่เอาออกจากถุงนะคะ ว่ารากของน้องเดินประมาณไหนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปนี้ จะทำคลิปใหม่ๆ เพื่อแบ่งปันความรู้เรื่อยๆนะคะเฟียการ์เด้นค่ะ สวัสดีค่ะ